พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ วันนี้นะครับจะมาแบ่งปันความรู้ด้านกฎหมายหัวข้อนะครับ สุนัขจรจัดกัดรถนะครับ ใครรับผิดชอบนะครับ มีเรื่องที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับปัญหานะครับของสุนัขนะครับ ที่มักจะเข้ามากัด หรือทำลายรถของท่านนะฮะ หรือบางทีนะฮะท่านถูกสุนัขไล่กัดจนได้รับบาดเจ็บ เมื่อมีความเสียหายขึ้นแบบนี้นะครับ แน่นอนนะฮะเจ้าของสุนัขจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชีวิตร่างกายหรือทรัพย์สินของผู้ที่เสียหายนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยในกรณีที่นะครับเป็นสุนัขจรจัดซึ่งไม่มีเจ้าของ ผู้เสียหายเนี่ยจะสามารถเรียกร้องค่าเสียหายดังกล่าวจากใครนะครับ ประเด็นนี้นะครับเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยครับ เพราะว่าถ้าถูกสุนัขทำร้ายนะครับ จะมีเจ้าของสุนัขออกมาแสดงตนนะครับพูดง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดสุนัขนะครับถูกทำร้ายนะครับ เจ้าของเนี่ยจะออกมาแสดงตนอ้างว่านะครับ เราทารุณกรรมสัตว์นะครับ เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายจากผู้กระทำทันที แต่ถ้าเป็นกรณีที่นะครับ สุนัขไปทำลายทรัพย์สินนะฮะหรือทำลายผู้อื่นเนี่ย มักจะหาตัวเจ้าของสุนัขไม่พบนะครับ สุดท้ายก็จะอ้างว่าเป็นสุนัขจรจัดเพื่อปัดความรับผิดชอบนะครับ คดีนี้นะครับศาลปกครองสูงสุดเคยวินิจฉัยว่านะครับ ในกรณีเกิดความเสียหายดังกล่าวนะครับ เป็นหน้าที่ขององค์กรบริหารส่วนตำบลหรือกรมปศุสัตว์นะครับ จะต้องรับผิดชอบนะครับ ในการจัดการดูแลสุนัขจรจัด ซึ่งสุนัขนะครับ เป็นสัตว์ควบคุมนะครับ ตามพรบโรคพิษสุนัขบ้านะครับ เมื่อสุนัขจรจัดไปทำลายทรัพย์สินหรือรุมกัดผู้อื่น ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น องค์กรบริหารส่วนตำบลหรือกรมปศุสัตว์นะครับ หรือกรมปศุสัตว์จึงต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายนั้นนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เมื่อท่านได้รับความเสียหายจากการที่นะฮะมีสุนัขจรจัดมาทำลายทรัพย์สิน หรือร่างกายของท่านนะครับ ท่านก็คือมีสิทธิ์เรียกร้องนะครับ ค่าเสียหายจากหน่วยงานของรัฐดังกล่าวข้างต้นได้ทันทีนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ หากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจน ท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือให้ท่านฟรี ท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.กิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ สวัสดีครับ